สวยนะดูดิ น่ารักมาก ตัวนี้ก็คือแน่นอนมันต้องเก็บไว้อยู่แล้ว ตัวนี้แบบชอบ ให้ทายตัวอะไรทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Peachybam นะคะ วันนี้แบมจะมา unbox Bearbrick 100% ที่แบมเนี่ยเพิ่ง pre มา ซึ่งจะบอกว่าวันนี้ที่แบมอัดเนี่ยมันอยู่ในเดือนกุมภาใช่ไหมทุกคน แต่แบมอะจองเซตเนี้ยไปตั้งแต่กันยา ซึ่งแบบกี่เดือนแล้วอะนับนะ
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
5 เดือนถึงจะได้เซตนี้มา จะบอกว่าได้มาราคาดีมากก็คือ 3,500 บาท แบมจองจากร้านพี่พลอยก็คือพลอย Collector House ซึ่งเซตเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นสุ่มใช่ไหม มันเป็นซีรีส์ 43 ครบรอบ 20 ปีมั้ง บอกว่าแบมไม่ใช่ expert ทางด้าน Bearbrick นะทุกคนขอโทษด้วย ก็จะมา unbox ให้ดูละกันโอเคเดี๋ยวดูกล่องกันก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า อันนี้มันจะเป็นกล่องกระดาษนะทุกคน แกะยังไงเนี่ย
Open แกะมาเลยทุกคน
นี่ว้าว อันนี้แล้วกัน บนก่อนแล้วกัน มาดูที่ตัวแรก กล่องนี้มันก็จะเป็นข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนกล่องใหญ่เลย แกะอีกอ่ะ มันจะน่าจะเป็นการ์ดแล้วก็เป็นตัว ว้าว โอ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ นี่มาเลยตัวแรก กับการ์ดนี่ ทริง โอเคมาดูตัวที่สองกัน ทุกคนว่าจะได้ตัวไหน แกะการ์ดก่อนดีกว่า โอ้ ได้ flex น่าจะแบบหมาเก๊ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน ว้าว เท่อะ เท่อะ คู่กับการ์ดอันนี้ เป็นเหมือนคาสิโนเลยดูดิ ตัวต่อไป ตัวที่สาม โอ้เท่มากดูดิ ว้าว เฮ้ยเท่จริง เท่มาก เท่สุด นี่ โอ้โห ลายคือมันสวยมาก อยากเก็บไว้ทุกตัวเลยเนี่ย ตัวที่สี่แล้ว ก็เท่ใช้ได้อยู่ นี่ ซึ่งทุกตัวมา มันจะเป็นอยู่ในสภาพที่แบบนั่งหมดเลยนะ แล้วอันนี้จะเป็นตัวแบบเงาเงาอ่ะ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้สวยมาก สวยจริงดูดิ คือแบบ บอกไม่ถูกอะเนี่ยมันเป็นลายเหมือนลายหินอ่อนอะดูดิ โอ้ยสวยมาก มันคือ jelly bean อะทุกคน มันน่ารักมาก มาแถวที่สองแล้วทุกคน เฮ้ย ได้เหมือนกันสองตัว เฉยเลย Care Bear น่ารักเวอร์ดูดิโห น่ารักอ่ะ น่ารักมาก ตัวนี้ก็คือแน่นอนมันต้องเก็บไว้อยู่แล้ว เราจะต้องรีบแล้ว โอ้ โหเทระเบิดอ่ะแบมชอบงาน detail เขาอะมันดูแบบละเอียดดีอะ โอเคมาดูตัวต่อไปกัน จะบอกว่ากล้องแบตหมดก็เลยย้ายมากล้องมือถือละกัน นี่ตัวนี้เป็นรูปตัวพีด้วย ให้ทายจะได้ตัวไหนนะ ว้าว สีดำ ไปเราต้องรีบละ อ้วต้องรีบหน่อยเรา จะแกะแบบติดสปีดแล้วนะทุกคน
A few moments later.
ตัวต่อไป ว้าว เป็นแมวเหมียวยั่วสวาดปะ ว้าว แมวเหมียวยั่วสวาดค่ะ โอ้แบทแมน ดูดิ เทระเบิด โอ้การ์ดแบทแมนก็คือสีดำ ดำไปเลย ก็คือเหลืออีกเป็น10ตัวนะจ๊ะ เหนื่อยยัง ทุกคนเหนื่อยยัง เหนื่อยละแบบมาเหนื่อยละ เอา กังฟูวะ นี่ ครบลาไข่ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ตัวนี้แบบชอบ ให้ทายตัวอะไรทุกคน Care Bear ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้ Care Bear สีเดิมอะสีเดิมปะ เนี่ย แต่มันน่ารักมากๆเลย ตัวต่อไป ตัวนี้ Terminator Judgment Day โอ้ มิยากิโดคาราเต้ โอ้ นี่ ไอ้มดเขียว <laughs> ไอ้ตัวนี้เท่อะมันเท่มาก มันเฟี้ยวมาก มันมีหางด้วยนะทุกคน ดูดิ เฟี้ยวจ้าด มันคือ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่เท่อะดูดิ น่ารัก ดูดิ Care Bear ก็คือ 3 ตัวแล้วอะดูดิ น่ารักเวอร์ happy ละ ตัวนี้บอกเลยว่าเก็บแน่นอนเพราะว่ามันคือสีชมพูที่ถูกต้อง นี่ 2 4 5เหลืออีก 5 กล่อง เฮ้ย อันนี้เป็น NFT สวยนะ ดูดิ เป็น NFT นี่ เท่อยู่ โอ้ยกังฟูได้อันซ้ำอ่ะ นี่ พูดถึงแบมได้อันซ้ำหลายตัวมากๆ แบบ คือถ้า Care Bear ซ้ำอ่ะ ก็คือชอบไง แต่ถ้าตัวอื่นอันไหนซ้ำก็คงแบบ ต้องขายทิ้ง มาถึง 3 ตัวสุดท้ายแล้ว ว้าว สีมันเท่มากเลยอ่ะ ว้าว นี่ เฮ้ย ตัวนี้ก็ซ้ำ เดินทางมาถึงที่ตัวสุดท้ายตัวที่ 24 ว้าว เท่อยู่มา เท่อยู่ นี่เป็นแบบสะท้อน น่ารักมากเลยอ่ะ จบไปแล้วนะทุกคนกับคลิป Unbox Bearbrick Size 100% Series 43 ครบรอบ 20 ปี โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย บ๊ายบาย วันนี้พอแค่นี้แหละ